สวัสดีครับ ตำรวจแนวอีสานครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ นะครับ หาอยู่แนวกิน ทางนกทางหนูมาดนแล้วมาดูแล้วนะครับ นี่ก็ว่าหากินแบบ แปลกๆใหม่ๆลองเบิ่งครับ ข้างสระน้ำครับ นี่ครับมาหากินข้างสระน้ำบ่แม่นในน้ำนี่ครับ <laughs> มาอย่างผู้กองมาลักปลาตีไปบ่แม่นครับพี่น้อง ครับ ครับ คิดว่า ช่วง น้ำนี่นี่คิดว่ากบนะครับ กบน่าจะลงหนองลงน้ำนะครับบางตัวก็เขาไงแด บางตัวก็ อาจจะอยู่ น้ำหนองนะครับยังบ่ในเขาไงก็มีครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่พี่น้องครับมื้อนี้ ลองเบิ่งครับ พอดีได้ปลาเข็งหน่อย นะครับมาสี่หาตัวหกตัวนะครับ ก็เลยถือตุ่มออกมาสองหลังครับไซสิ่งไซกบอะไรกันว่า <coughs> ถือออกมาสองหลังครับ สิมาลองเบิ่งว่าย้ำนี่มันสิเขาบ่ นี่ครับปลาเข็งหน่อยครับ คิดว่ามันสิเขา คืออย่างน้ำเกี่ยวเขาบ่สวัสดีเพิ่นว่านะครับ เลยสิมาลองครับพี่น้อง เอาบอกไปกระจายห่างลองเบิ่งครับบ่ลองบ่รู้นะครับ มีแต่ว่า กบสิ บ่เขา บ่ค่อยเห็นคนเขาใส่ตุ่มย้ำ ย้ำแรงนะครับ น้ำนี่ก็เป็นเดือน ธันวาครับพี่น้อง เข้าเดือนธันวามาแล้ว เว้ย ไปเข่งเหลือจักตัว เข่งเหลือหกตัวนึงสิบ่ โอ้ยที่ทางไหนเด้เนาะ มักเต้นนี่หลายก็บ่ต้อง ไปเต้นไปทางไหนเอาไปเข่งมาแปดตัว ว่าหลังละสองตัว โอ้ย สิบ่มาแต่หัวปีเดีย <laughs> นะครับ เสียหอดเงียให้ นายดิ นะครับ สิบ่หมานแต่หัวปีแท้ เอาเงียมาแปดตัวว่าจะใส่หลังละสี่ตัวว่าซั่นว่า แต่ป่านนั้นก็ยังเฮ็ดเงียไปเข่งเสียหายอยู่พี่น้องเอ้ย ไปครับ ลองเบิ่งครับสิหมานวะ ใส่น้ำขางสาน้ำสาน้ำหนองไปนี่แหละครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ เทื่อหมานนะครับ เทื่อได้อยู่ได้กิน กบยามนี่สิตัวใหญ่อยู่มั้ง ไม่ลืมเอาไม้ขัดตัวนี้ไหม เดี๋ยวครับตัดไม้ขัดแป๊บนึงครับพี่น้อง หาเจอกบใหญ่บุญเลียว <laughs> เอ้ย ธรรมดาจะมีไม้ขัดไม้สักไว้นะครับ หาถือกบใหญ่คือว่าอีเลียนละ บ่แน่ดิ เอา ใส่ละโอ้ยเนี่ย เอา ฟันแล้วตัวเงี้ยไปทางไหนล่ะ โอ้เอา ไป ลองไว้ครับพี่น้อง ใส่ไปน้ำสา สาทั้งไทยทั้งสูงพี่ละ หากบบางตัวมันยังมันให้เขาไงครับ หาบางตัวยังว่าเขาตุ่ม ไปสิพาร้องเบิ่งครับ จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยกันเนาะ ไหนก็ได้ มองจังไหนหลัง มองจังสี่มองเส้นมองเปลี่ยนไรป่ะสิ พี่น้องก็มันจะไม่คิดพอดอีกละ ใช่มอง <coughs> มองเป็นเปลี่ยนก็ได้เหรอลองเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องสิมายามอยู่บ่ พี่น้องยังหลายพี่น้องผมอ่ะ นี่แต่พี่น้อง เอา สานี่ลึกๆที่คำนำบ่ธรรมดา กวดมองดีๆครับ กวดมองดีๆ ใส่เปลี่ยนหลายคนมันที่เอาซะเนาะพี่น้องเลย แม่นบ่เนาะ ใส่เปลี่ยนแท้เนาะ ไม่ก็เป็นไงพูด อืม มันเปลี่ยนพูดครับพี่น้องของหันอายใส่ นะครับใหญ่มาหมองมาหมอง หมองมันหกจังหน่อยเนาะครับ อยากอายใส่เว้ย เปลี่ยนครับ เดี๋ยวคนสิเอาไปกินก่อน แม่นบ่เอาไปกินก็อย่าลักตุ่มนี่ ใส่รู้เลยครับ ซักไว้บ่เนี่ยเออ นี่นะครับ พยายามมาแต่งหมองนะครับแต่งหมองให้มันเข่าดีๆครับพี่น้อง หมองเข่ามันครับ อ่ามาเข่าไปเข้าไป นี่นะครับ ใส่ไปจังซี่แหละ ใส่กบ บ้าจังเลยมาฟ้าบังขันมาใส่กบย้ำ น้ำยังสี่ เรียบร้อยครับเอาโปกไว้จักหน่อยครับ โปกไว้จักหน่อย ทำตาโปกเนี่ย ที่ว่าครับ บ่มีเจ้าของ ถ้าคนมาเห็นเป็นว่าเขาเป็นตุ่มห้าง <laughs> ต้องทาบังยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เอา ที่มาเองสิครับพี่น้อง อื่นเสาว่ากันครับไปมั้งไหมครับ ครับนี่แหละครับสระหนึ่งพี่น้อง สระอยู่กลางป่าครับเนี่ยกลางป่ามันครับ นะเดี๋ยวจะลองใส่บางน้ำมันนี่แหละครับ เอา ก่อนอื่น นะครับ เคลียร์พื้นที่ให้มันเป็นแปลนจักหน่อยครับ นะครับ เคลียร์พื้นที่ให้มันเป็นแปลนครับกบมันบ่มักหกครับ กบบ่มักหกมักเป็นแปลน เอาไปลองมือนะครับพี่น้องเด้อ หาหมานครับ เหมือนจะว่าจะเฝ้าลองแต่ว่า ตำรวจในอีสาน ลองมือสักวันครับพี่น้อง อันที่ว่า ตัวข่อยเล่วตำรวจในอีสานตัวข่อยเล่ววันว่าอีกแล้ว <laughs> ครับ วางไว้ยังสี่แล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับเดี๋ยวหาโน้ต เอาไม่คัดคัดกันครับมันจะตก หาเตี๋ยวคมใหญ่เนาะ <laughs> ครับใส่ไม้เทียงไว้เร็วครับ ขวดหมูดีๆก่อน เตียงหมูงามๆไม่วันเขาครับ เป็นเต้นเพิ่นก็อยากเข้าแล้วเนาะ หกหลายเพิ่นก็ว่าอยากเข้า ฮะครับพี่น้อง หาแนวปกครับบ้าน นี่นะครับแนวปก งาไม้ปกรถ นะครับ ต่างดึงเพิ่นไว้น้ำ นะครับยานมันตก <laughs> เอาพี่น้องครับรอลุ้นกันมื้ออื่นครับ รอลุ้นรอลุ้น ครับผม ขีบใส่ไว้แค่นี้กันครับ อื่นเสา ติดตามครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอ่ยบ่าวอ่าวอา เทิงพ่อลุงแม่ป้าปู่ย่าตายาย สวัสดีเอื้อยอ้าย อยู่กลางไฮ่กลางนา สวัสดีคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นสอนมาโดดแล้วครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนสวยๆครับพี่น้อง ว่ามันสิบโมงกว่าแล้วตอนนี้ครับพี่น้อง ยากกับ ยากเปียกงานทางบ้านครับ ยังได้ออกมาให้มานามาทงมาทาครับพี่น้องหาอยู่หากินครับมายังล่ะอาจารย์มามายามตุ้มครับ <laughs> ยามตุ้มซิ่งไซซิ่งนี่นะครับตุ้มกบไซกบครับพี่น้อง มาใส่ใบเมื่อวานนี่ละ สิหมานบอนะครับ นี่แม่นพี่น้องจกไปแล้ว นะครับเจ้าเป็นบ้าแต่ประกอบมาใส่ตุ้มย้ำ แรง ร้องครับบ่ร้องกับบ่รู้ครับ เอิญพ่อไปเคียงหน่อย นะครับสามสี่ ห้าหกตัวพอละ นะครับพ่อว่าแม่นหกตัวแปดตัวครับพี่น้อง เคียงหน่อยแปดตัว นะครับถือมาหอดโคกเหลือหกตัว ห้าขวมันเนี่ยจักลักออกแต่ย้ำไหน นะครับโทษนะครับเด้อใส่ภาษาบสุภาพติดปากครับ ไปลองยามเบิ่งครับพี่น้อง จะได้ปนบ่จะได้ออมบ่ นะครับจะได้ขัวใส่ผักบ่ขัวใส่ผักขมบ่ครับพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดเนาะพาพามาใส่กลุ่มยามแลง นะครับตำรวจในอีสานเนี่ยนะครับ พี่บ้ากอมู โอ้มาถืออีหลีครับพี่น้อง เหมือนเดิม มันมีกบบ่เหรอ ฮะ หรือมันกบมันหนีอีหลี เอา มีก็ไว้นี่ ไปครับต่อไปครับหลังต่อไป เอาเบื้องหลังนี่ดีครับพี่น้องหมานบ่ ได้อ้อมได้ขัวบ่ กบก็ได้พี่น้อง โอ้ย ก็ไม่ค้างงานก็ได้ เด็ดผู้ยางคู่แนวครับอีสานบ้านเขา แต่จำเป็นต้องหาครับ บ่หาอะไรก็ ที่จะซื้ออะไรก็บ่ไหวนะครับ มีเงินเดือนเงินดาวอยู่ดอก นะครับแต่ว่าที่ซื้อหลายครับบ่ บ่แม่นแนวแล้วครับพี่น้อง <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เต้นน้ำน้ำแล้วครับพี่น้อง ไผว่าไผว่าไต ใส่พี่บ้าใส่ไอ้ตุ้มยามแรงครับพี่น้อง ได้อีหลีครับพี่น้อง เบิ่งครับ นอนหงายปางงางครับพี่น้อง ได้อีหลี <laughs> เอ้าครับได้ขัวครับ ขัวใส่ผักขมอีหลีครับพี่น้อง ไผ <laughs> ไผสิไปคิดครับว่า ใส่ตุ้มยามแรงได้ครับพี่น้อง ได้อีหลีครับ ได้อีหลีครับใส่ตุ้มยามแรงครับ เฮ้อหลังเกี่ยวเขาได้กบมีกบอีหลีใส่ตุ้มครับพี่น้องใส่เหรียญหัวไปนะครับ บัดมันสิได้ได้อีหลี เอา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 หมานครับพี่น้อง โอ้ กบตัวใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ตุ้มสองหลังได้ตัวเดียว นะครับพอได้ปนได้เจียวครับพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อนะครับเลี้ยวคาบเขาไปคาบนึงเลยเด้ โอ้ เอาเอาเอาบ่ได้เท่ครับมีกบครับ โอ้ยเป็นอย่างจัง อย่างก็ยังมันจะตายนี่พี่น้องก็ยังคือจะตาย โอ้ทำท่าซื่อดอก เอาพี่น้อง กบมันให้เขาไงปานใดครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกการติดตามด้วยครับทุกการคอมเมนต์ นะครับให้กำลังใจตำรวจในอีสานครับ เฮ้ยเต้นยังกระโดดกระเดียบู นะครับเต้นเล็กออกไปได้ดอก ครับผม ฝากไว้นะครับเด้อ ครับกบตัวใหญ่ๆตัวนี้ครับ ได้ออมใส่ผักขมแล้วครับขัวใส่ผักขมครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับผม